ท่านใดที่เปิดมาเจอคลิปนี้ครับอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านห้ามพลาดนะครับเพราะว่าวันนี้เราจะมาทำเมนูที่ใช้เวลาทำแป๊บเดียวก็ได้เมนูเด็ดหน้าตาน่าทานแบบนี้เลยนะครับสำหรับท่านที่ชอบทานมาม่าแล้วก็สุกี้ด้วยวันนี้เราจะยกสองอย่างนี้มาผสมผสานกันเป็นเมนูเดียวกันครับมาม่าสุกี้แห้งเชื่อว่าหลายท่านถ้าลองชิมแล้วจะติดใจนะครับเราไปดูวิธีทำอย่างละเอียดกันเลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวบ้านนอกคนบ้านๆครับวันนี้มาทำเมนูง่ายๆทานเล่นกันอีกแล้วครับวันนี้ผมจะมาทำมาม่าสุกี้แห้งนะครับสิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับมาม่าสุกี้แห้งก็จะมีนะครับผมน้ำจิ้มสุกี้นะครับเป็นน้ำจิ้มสุกี้ทั่วไปนะครับแล้วก็จะมีไข่ไก่ครับใส่สามฟองนะครับวันนี้นะครับแล้วก็จะใส่กุ้งสดด้วยแล้วก็จะมีมาม่านะครับหรือว่าจะใช้เป็นไวๆก็ได้นะครับแล้วแต่ความชอบได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเราก็มาลวกมาม่าเตรียมเอาไว้ก่อนเลยครับวันนี้ผมใช้สองซองนะครับ ลวกมาม่าให้เส้นนุ่มตามที่เราต้องการนะครับเสร็จแล้วเราก็ตักขึ้นมาพักเอาไว้ก่อนเลยครับ คราวนี้เราก็จะมาผัดซอสสุกี้นะครับเพื่อไปราดบนมาม่าของเรานะครับเริ่มด้วยน้ำมันพืชนะครับใส่พอประมาณครับ ใส่กุ้งลงไปได้เลยครับ วันนี้ผมไปซื้อกุ้งนะครับในตลาดสดปรากฏว่าไม่มีนะครับกุ้งสดก็เลยต้องไปซื้อกุ้งที่แกะแล้วสำเร็จรูป ในห้างนะครับก็จะได้กุ้งแบบนี้มานะครับกุ้งแบบนี้ก็จะเวลาสุกเนี่ยก็จะเนื้อใสแบบนี้นะครับก็จะไม่เนื้อขาวเหมือนกุ้งสดทั่วไปนะครับ พอกุ้งเริ่มสุกครับเราก็มาใส่ไข่ไก่ลงไปครับวันนี้ผมใส่ไข่ไก่สามฟองครับ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนิดหน่อยนะครับเพื่อเพิ่มรสชาติครับ พอเราผัดไข่สุกแล้วครับคราวนี้เราก็มาใส่ซอสสุกี้ลงไปนะครับใส่มากก็อร่อยมากเข้มข้นมากแล้วแต่ความชอบได้เลยนะครับ ถ้าไม่มีกุ้งนะครับเราก็มาใช้ไก่หรือว่าหมูบดหมูสับแทนก็ได้นะครับ ใส่ซอสสุกี้ลงไปผัดแล้วก็ใช้เวลาผัดไม่นานนะครับแป๊บเดียวก็ใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ ใบขึ้นช่ายลงไปนะครับเพื่อให้มีความหอมแล้วก็สีสันสวยน่าทานมากยิ่งขึ้นนะครับ ครับเสร็จแล้วก็ปิดไฟได้เลยครับเดี๋ยวเราก็จะนำไปราดบนเส้นมาม่าที่เราลวกเตรียมเอาไว้เลยครับ ครับผมก็เสร็จแล้วนะครับพร้อมทานได้เลยนะครับผมมาม่าสุกี้แห้งนะครับทำแบบง่ายๆนะครับใช้เวลาทำไม่นานครับแป๊บเดียวได้ทานเลยครับก็จะออกมา หน้าตาน่าทานแบบนี้เลยนะครับบางครั้งหลายท่านก็ไม่ค่อยมีเวลาทำอาหารนะครับถ้าเป็นอาหารที่ทำง่ายนะครับแล้วก็ใช้เวลาทำแป๊บเดียวเนี่ยก็น่าจะมีเวลาทำนะครับเพราะว่าใช้เวลาไม่มากเลยนะครับก็ลองไปทำทานกันดูนะครับเมนูนี้นะครับลองแล้วนะครับผมเคยทำให้ลูกๆแล้วก็ยายนะครับทานเขาบอกว่าอร่อยมากนะครับยายไม่ค่อยได้ไปทานอะไรที่นอกบ้านนะครับเพราะว่าเขาแก่มากแล้วนะครับเขาไม่เคยทานแบบสุกี้แห้งอะไรแบบนี้นะครับพอให้เขาทานเขาบอกว่าอร่อยมากๆนะครับไม่เคยทานอะไรที่อร่อยแบบนี้มาก่อนเลยนะครับก็ลองดูนะครับลองไปทำทานกันนะครับครับถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับคิดว่าคลิปดีมีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครัวบ้านนอกคนบ้านๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจของพวกเราด้วยนะครับถ้ามีคลิปดีๆคลิปใหม่ๆเราจะได้กลับมาพบกันอีกนะครับวันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมขอตัวไปทานมาม่าสุกี้แห้งร้อนๆก่อนนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมีเงินทองใช้เต็มกระเป๋านะครับผมสวัสดีครับ